สวัสดีค่ะนะช่วงรอรถมาตัดหัวมันเสร็จแล้วทุกคน แต่รถยังไม่มา เราก็เลย หารายได้พิเศษกันนี่นะคะทุกคน เก็บมะขามกันต่อ
หาเงินค่า
นะทุกคน โอ้มะขามดกมาก ป้าติ เนี่ยค่ะ เราก็หา ค่ากับข้าว กับค่าขนม ช่วงรอรถนะทุกคน เหรอ ดูมาหน่อย ดูมาเออดูมาดิ
เบิดแจก
มานี่อะไรเก็บนี่นี่
แค่ถูกอยู่ที่ดินก็
เออเก็บเอา
ยังมายัก ยัก เบิ่งได้เลยโหนี่
เออมันจะลงหันแล้วยัก
เอาลงวะ
เก็บเลย
ถึงนะ
ดึงลงมาเลยบอก
เฮาเก็บมะขามเบิดโคกก็ยังบ่มา
ยังบ่มารถบ่
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
เดี๋ยวงานนึง
บ่ไหวบ่ไหว เก็บมะขามจะหมดต้นแล้ว ยังไม่มาอยู่
ลงมาพักนะเท่านะ
เฮ้ยงานนึง
มันรถมาก็ไม่ได้
ได้ลดความคิดที่ได้ให้ไอ้แย้ม นั่นเนาะว่าไงนะปีหน้าจ้างมาคนที่เราเบิดปีไหนเดี๋ยวนี้นี่เนาะเนี่ย มันขึ้นกำไรเอาคนงานเนี่ยสาวแย้ม ไอ้แย้มต้องมาเอาที่รถเบิดที่สวนเด้อวันนี้
ไปมาได้ นี่ได้นี่
เออเอาลงมา
โหได้ เดี๋ยวลุงอยู่บ่
แค่ลงง่ายมันค่ะ
ฮะ
ได้ไหวอยู่แบบนี้เอ็ม
ไปให้ไปไหม
ศูนย์คุณโชคน้อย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 
เดี๋ยวทางหลัง
ศูนย์ตะปูโคนไหน
เออนี่ก็เก็บมาลุ่นมันซื้อ
แล้วมึงก็เจอบ้านเลย เออ โคนใหญ่
โอ้ย
ได้ไหว ตอนว่าโอ้ย
ต้องเอามีดมาตัด พูดโว้ย เก็บแต่มะขามนะ เก็บมาเลยพี่น้อง
ละเอาไปทางบ้านกินงานนึง
อันนี้เพิ่นเป็นห้องตะบ้า
โอ้ย มันจะไม่ตก มันหมดแล้วมันหมดตัวเดียวมันละ
นะ มันมาเล่นกิน
ลงมาเลยไปจ้องมัน
อันนี้ดึงอ้อนมาเก็บตัวมันล่นของเฮาเลยเหยียบมันไว้สิได้มัน
เออ
เก็บตัวมันล่น
โทรสุ่มไฟเฮาในเด้อราคาหม้อมาก็
ขโมยเถอะโอ้
ข้าวว่าไอ้หมิวเพิ่นเหม็นเมื่อเช้านี่ก็เลย อันนั้นเลยย่าเลย
โอ้
เพิ่นมาเลือกย่าเลยเพิ่นว่าเหม็นเด้อ
เอ็ดเพลอ
เอาโคไก่
โคไก่ก็เหม็นบ่
เพิ่นเหม็นพริกแกงของเราเนี่ยตะกี้มันคือมักแต่โคไก่พัด
จมพอกันเอาถุงแล้วกันขึ้นขึ้นสีเงินเงินขึ้นขึ้น ขึ้นข้าวๆนะ
อันนี้มีทุกพอดีทุก
โอ้กันว่ามันเอ็ดเด็กได้สักหน่อย
มีคักกระโดด
ป้าเริ่มหอนแล้วได้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
นั่นละ มาเถินรถเอ้ย
เก็บมะขามหมดต้นรถยังไม่มา
เถิน
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เจ้าสีขาวบ่
แล้วเราหลายคน
งั้นเราชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ยว่าหุ่นพูด
ชั่วโมงนึงก็มันฮอดแล้วเขามานี่น่ะ
ตายามเนาะเนาะ
แล้วก็เขาหลาย
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
มาเลยมาเลย
โอ้
โอ้ ตายลงพ่อนโอ้บางกินหลายอยู่เนาะ
เออวาง
มึงแม่กินจนจะบดล่ะ
คุณคือฮามา
มันหมดเพราะตัวเดียวละบ่เอ้ย บ้างมีแต่หลายตัวฮะมันมีแต่ตัวมากินมันก็กินผู้เดียวของมันอยู่หั่นละ
มาตรงนี้
มันก็เที่ยวกินเที่ยวกินมันก็เบิดบ่
มาโคกเขาคือมาเก็บน้ำอีนี่
มันบ่อยหลายอยู่แล้ว
ก็บักมันเลยบักรุ่นนั้นด้วย
มาโคก
นั่งผู้อย่างบักเลย
เก็บมะขามน้ำอีนี่แน่
โอ้
เดี๋ยวหกโอ้ยมันแรกมันไม่หุ่นได้
เออเอิ้นผัวแล้วมาเก็บซอยเด้อ
เจ้าอยู่ซื่อๆเนาะ
เออเอิ้นผัวแล้วมาเก็บซอย
เออมันแรกมันจะบายของกันได้น่ะ
เออ
ห้าม
มันไม่ได้ให้บายเด้อ
ค้าก็บ่ได้ขึ้นนะติ
แมนบ่
ให้มาเก็บมะขามก็บ่ได้ย้อนเด้
แมนอยู่บ่
กูบอกอยู่ว่าละมึงไม่ได้บายอยู่เลย
ถามเบิ้งนั่นน่ะ
<laughs>
ก็ไปแค่แล้วกูแล้วไม่ได้ไม่ดู
ขาน่ะล้าวเอานะ
ไปแล้วไปแล้วเมื่อละ
เอาเนาะได้
ได้ละ
เออ
ไม่กัน
ในความสามารถเอาไหมอยู่บ่เฮ้ย
เออ เออเอารู้แล้ว
เฮ้ย
โอ้เด็กลูกก็ได้
เอาไหมก็บ่ได้เอาซื่อๆเลยเฮ้ย
ขาน่ะตัดเอามันจะค่อยรอบมืออยู่มันยาก
เออ
หายากอยู่เด้อเฮ้ย
ขาฟัน
ไม่มีเอาดูกระผ่านนี่ เจ้าขี้ขานโยงมานะ ถุงผ้าของที่พ่อเราไปพูดถึงคุณ
ลูกรู้นะเลยนะผู้ยางก่อน
คือบ่แค่นี้ตัวมันหล่นนี่
เออแยะเดี๋ยวเฮา
เออ โอเค
นี่เฮาก็เก็บเอาเฮาไปมันละเยียบได้สะ
เอาตัวมันหล่น
นุ่น นุ่น มึงเละบ่
ได้อยู่
มึงเละเหรอ
เจ้ายี่เผลอ
มันก็มาตู่เก็บงานมาขับมันก็แก้ออกไปทิ้งเนาะเพื่อน มันแม่
ฮะ หาทำมีได้เบะติ
ตั้งเบิดมาหมดอีดอกกูจะเก็บหมดนี่แน่
โอ้ย
เก็บไปทาแกอ้อล่ะ
โอ้
น้ำหมดนี่
ตรงไหนมันขยายพันธุ์เนี่ยเฮ้ย นึ่งใจเย็นนึ่งนางเร็ว สัมภาษณ์เร็ว
ภาพหยัง
โอ้ยตุ้มจับบัว
สัมภาษณ์จานแล้วบ่
ไปโบสถ์บ่
สัมภาษณ์ไอ้เสี่ยงแล้วบ่ ไอ้เสี่ยงน้อย
มาคนหลายห้ามนี่
เอามดมือขี่มาเหลืองกะ
มาบ่เคยเห็นคนมาสองมือ มาอยู่แต่ผู้
มันฮอดละมันฮอดละค่อยแหบมาเฟื่ออันมัน เฮาสามมือนี่นะ
โอ้มันกินหมดแล้วเนาะ กินหลายอยู่ขนาดนี้กัดกินเนาะ
กินหลายเทแล้ว
มาที่มันละ
งานมันก็หลาย
มันคือ ผู้เนาะมันเลยดิ่งลงมา
มันเกิดลงเนาะ
โอเคทุกคน
มันมาได้มันข่าวไป
บุกมะขามหวานมันนี่แม่มันแห้งมันกิน
เออเฮากินแล้วมันของ
กับมะลำไยนะ
ฝักใหญ่มาก
กินเรื่องแล้วพนันขามทำนี้มันก็ยังกิน
แกะออกไป
ดึงออกเพราะ
ต้องแก้งามมันออกซะก่อน
ต้องแก้หญ้าเอาไปแล้วก็เก็บเอา